สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง TN4 Family วันนี้เราจะมาตัดผมกันค่ะ คุณแม่ดิจะมาตัดให้ค่ะ ไม่รู้นะคะว่าจะสวยหรือเปล่าแอบลุ้นอยู่
ตอนนี้เราไม่ได้เข้าร้านสระนะ เราจะใช้ เราไม่ได้ไปร้าน เราจะใช้น้ำเปล่าฉีดให้ผมเปียก เอาจริงๆว่าคุณแม่ไม่ได้เรียนมานะคะ แสกด้านไหนคะลูกค้า <laughs> ด้านนี้ไหมคะ ถูกไหมคะ มองกล้องค่ะลูก ถูกไหมคะ แสกด้านนี้ไหมคะ
ถูกมั้งคะ
ถูกไหมคะ
ถูกมั้งคะ
เดี๋ยวเราไปสไลด์
อย่านะ
คุณแม่ตัดแบบรวบรัดตัดตอนเลย ถ้าเป็นช่างคนอื่น เขาก็จะตัดทีละนิด
วีหวีอะไรก่อน
เขาก็จะทีละนิดทีละนิดค่ะลูก แต่คราวนี้ เราไม่มีเวลาไปร้านไงคะลูก ใช่ไหมคะ
ใช่
หลายอาทิตย์แล้วว่าจะไป แต่ก็ไม่มีเวลา เราก็เอาอย่างนี้แหละ เอ๊ะ หรือว่าเราจะเอาไม้บรรทัดมาทาบ เราก็ตัดตามไม้บรรทัดดีค่ะ <laughs> นี่ยังเด็กค่ะตอนนี้ยังเด็กค่ะ
ตามเนี้ยคุณแม่
ทำตามคุณแม่ไปก่อนนะคะ
โอเคทำตามหนูก็จะตัดให้คุณแม่
เป็นตุ๊กตาให้คุณแม่ก่อนนะลูกนะ
ผมเยอะมากเลย
มันยาวใช่ไหมลูก ตอนนี้เราตัดอยู่ในไหนคะลูก
ตัด
มั่นใจเลยค่ะว่าสวย ถูกใจคุณแม่
ค่ะ
แต่จะถูกใจพี่ธิดาหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่งนะลูกนะ
<laughs> คุณแม่จะกังวลมากเลยว่าหนูจะงอน
แล้วหนูจะงอนไหมล่ะถ้าไม่สวย
ไม่รู้สิ
อย่างอนคุณแม่โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
คุณแม่ว่ามันสวยนะ คราวนี้ก็สระผมแล้วมาเป่าดูทรงกันนะคะ ว่าจะชอบหรือเปล่า
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ทรงผมที่คุณแม่ตัดให้
เย้ ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย